แก้มบุ๋ม พีท ตอบชัดทำไมไม่อยู่ด้วยกันทั้งที่คุกเข่าขอแต่งแล้ว พาผู้ใหญ่สู่ขอกันอย่างเป็นทางการแล้ว คู่รักนักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียาดา และนักธุรกิจหนุ่มพีทกันตพร ทายาทเครือโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ฤกษ์วิวาห์หวานกำหนดแล้ววันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมสยามเคมเปนสกี้ กรุงเทพล่าสุดแก้มบุ๋มและพีทได้ทำ คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามแฟนๆ และหนึ่งในนั้นก็มีคำถาม เช่นประเด็นว่าขอแต่งงานแล้วทำไมไม่อยู่ด้วยกันก่อนแต่ง หรือผู้ใหญ่ห้าม พีทได้ตอบว่าที่บ้านผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างหัวโบราณ ต้องบอกแบบนี้ครับ เราก็อยากจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ถ้าใครติดตามมาจะเห็นว่าทุกอย่างในชีวิตค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ได้ชิงสุกก่อนห่าม ว่าอย่างนั้นแล้วกันครับ ผมมีความรู้สึกว่าวิธีการทำแบบนี้เป็นการให้เกียรติผู้หญิงแบบนึง เป็นเรื่องของที่บ้าน วันที่ขอแต่งงานเสร็จ หลังจากขอแล้วก็กลับมาสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผมถามตลอด เมื่อไหร่จะนัดคุณพ่อคุณแม่หนูมาเจอ คือเขาอยากจะเจอให้มันครบตามประเพณี ผมคิดว่าอย่างนั้น แล้วท่านคิดว่าการที่เราปล่อยให้เวลาช่วงแบบนี้ไป โดยที่ไม่ได้ติดต่อผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ มันเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง แก้มบุ๋มบอกว่าสำหรับหนู เรารู้สึกว่าเราอยู่กับคนคนนี้แล้วไม่ต้องรีบ เพราะเดี๋ยวเราก็ได้อยู่กับเขาไปตลอดชีวิต ไม่ได้บอกว่าการที่เราจะอยู่กับใครก่อนหรือลองอยู่ มันเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูก แต่มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของแต่ละบ้าน แต่ละคนที่เขาเลี้ยงมา อย่างบ้านหนูก็อยากเห็นลูกเป็นไปตามสิ่งที่ควรเป็น ในความตั้งใจแล้วก็ความเป็นแม่